สวัสดีครับ สิ่งที่ทำครับ ถ้าเกิด Cactus ของเพื่อนๆคนไหนนะครับ มี ลักษณะก็คือ ฟีบนะครับ หรือว่าบี้แบน หรือว่า ดูแล้ว ไม่ปกตินะครับผมเหมือนอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ยิมโนนะครับ ยิมโนอ๊อคโชนะครับผม อันนี้จะบี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยู่ในกระถางเนี่ย สันนิษฐานเลยนะครับว่าอันดับแรกก็คือ อาจจะ ขาดน้ำ หรือว่าแดดแรง หรือว่ารากไม่เดินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครรดน้ำแล้วเนี่ยแล้ว หรือว่าเอาไปแช่น้ำนะครับ สัก หนึ่งคืนนะครับผม แล้วเขายังบี้อย่างนี้ไม่กลับมา เต่งตึงนะครับ เราก็ ควรที่จะ เอาออกมาดูนะครับผมว่ารากเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าปัญหาเลยก็คืออาจจะเกิดจากดินเก่านะครับผม แล้วก็ราก เดินไม่ดีนะครับ รากเก่านะครับผม เราก็ต้อง เลือกมาตัดแต่งรากครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้คืออันนี้คือ เป็นต้นที่ปกตินะครับ แต่ว่า ต้นนี้นี่ใหญ่ครับกระถางนะครับ ก็เลย เอาออกมาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องกลมๆแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แบนนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดูเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเราเลือกมาตัดแต่งรากแล้วเนี่ย เราก็ ควรจะวางทิ้งไว้นะครับผม จนมั่นใจว่าแผลแห้งดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นรากเล็กๆเนี่ย เราตัดแต่งเราก็ปลูกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรากรากใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็จะรากใหญ่นะครับผม เราก็ควรจะรอให้แผลแห้งนะครับ อย่างนี้ครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเน่าได้นะครับผม ก็ เพื่อนๆคนไหนก็ ถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆคนไหนเป็นก็อย่าลืม เช็คด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ เข้าหน้าร้อนแดดแรงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม สังเกตต้นไม้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงขอตัวไป ปลูกเจ้ายิมโนพวกนี้ก่อนนะครับผม ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเลี้ยง Cactus นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ